ถ้าเคยคิดว่าทำได้แล้วคิดว่าจะทำได้อีกคิดสมัย
สวัสดีครับ วิ่งเล่นวันนี้เราอยู่กับ X และผม วันนี้เราอยู่ในตารางคอร์ด สองพันคูณสี่
ขอสองพันคูณสี่
อันนี้เราวิ่งมาแล้วกี่เซต
สองครับ
สองเซตครับ อันนี้ครึ่งทาง
กำลังจะเริ่ม
กำลังจะเริ่มในอีก
ยี่สิบวิ
ยี่สิบวิครับ ขอสองพัน
เหนื่อย
เพชรเท่าไหร่นะเพชร
เพชรห้า
อุ้ย นี่เรียกคอร์ดเหรอ อ๋อเราความเร็วของเราความเร็วของเราเท่านี้
เพชรห้า แค่แค่นี้
ขอสองพันเพชรห้าแต่เราวิ่งถึงห้าไหมเมื่อกี้เฮ้ยเตรียมตัว
ไป
ไปแล้วครับ ชิบเป๋ง ไปครับไป ตามเอกไป เพชรห้า อันนี้เรามาวิ่งที่ ใต้สะพานมหาเจตที่เดิม อันนี้อากาศดีนะ
เรา
แดดยังไม่ออก
เราจะไม่คุยกัน
ใช่ครับ
ประมาณสิบนาที
คุณนำได้ไหม เดี๋ยวผมถ่ายให้ ไปไปเรื่อยๆผมหาจังหวะถ่ายเอา
ทั้งถ่ายทั้งหมัดนำเลยได้ไหม
ไม่ได้ นะครับเพชรห้าเพชรห้า ไม่เกินห้า เมื่อกี้ก็วิ่งกัน สี่ห้าศูนย์สี่ห้าห้า นี้มาครับ Velociraptor นี่กับรองเท้าสีเขียวเหมือนกันเลย นี่ นี่ผมเอาเฟรม สามจุดห้า มาใส่ นี่กางเกง Victory ใส่ดีครับ Elite ใส่แล้วเป็นทรง Elite ไปตามเอ็กไปต่อ ผ่านไปสามร้อยเมตรเอง ห้าร้อยเมตรผ่าน กำลังจะหนึ่งกิโล หนึ่งกิโล เฮ้สี่ห้าหนึ่ง เจ้า สี่สิบเมตรครับ ครบแล้ว
โอ้
สี่ห้าหนึ่ง
ง่าย
เฮ้ย
โลกมันไม่เป็นอย่างที่เห็นใช่ไหมล่ะจ๊ะ
สบาย
ถ้าเคยคิดว่าทำได้แล้วคิดว่าจะทำได้อีกคิดสมัย
เออ
เวลาพักฉันแสนสั้นเหลือเกิน
อันนี้ช่วงพักอยู่ครับพักระหว่างเซต พักยาวนะห้านาทีอ่ะ
เออแต่ก็พักนานไปหน่อย
เออ
เขาพักกันสองสามนาที
นั่นน่ะสิ
แต่ผมไหวแค่นี้ครับ
แค่นี้แหละ เออโชคดีนะวันนี้ดูดิ เมฆเยอะ
ไม่ต้องใส่แว่นเลย
เออ
เพราะปกติมันมองไม่ค่อยเห็นแว่น
ผมกันลม
เพราะว่า
เพราะอะไรสายตาสั้น
เพราะผมใส่เลนส์ประหลอดตอนกลางคืน
เขาจะไปเห็นได้ไงฮะ
บางทีใส่อยู่กลางวันขับรถนึกว่าฝนตกพอมาแสบตาเลยแว่นดีมาก
เออ
กันแดดแบบ เนียนกิฟอ่ะ
ขนาดนั้น
ใช่
เช็คเวลานี่ครับกี่โมงแล้วตอนนี้ กดไม่ได้
อีกสามนาที อ๋อ หกโมงยี่สิบฮะ
อุ้ยทันทัน
เดี๋ยวเสร็จอันนี้แล้วก็ต้องยืดยืดแล้วกลับแล้ว
อันนี้เราวิ่งน้อย วิ่งน้อยแต่เหนื่อยนะ
จริงๆ ขอนนี้มันคูณแค่สาม
สามมันเบาไป ผมจะเอาห้าด้วยตอนแรก
โค้ชผมเอาอีกแล้ว ตอนแรกจะเอาห้าผมต่อเหลือสี่
ต่อเก่ง ต่อเก่งมาก ต้องยอมเขาครับ อันนี้เขาติดธุระถ้าไม่ติดธุระเขาก็วิ่งด้วยแหละ
ให้โค้ชวิ่งคนเดียวห้าเซต
โหดจัด ครับ เซตสุดท้าย ไป ห้าร้อยเมตรผ่านครับ หนึ่งกิโลเมตร เหลืออีกหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งจุดห้ากิโลเมตร อีกสองร้อยห้าสิบเมตร โหมีคนกดลงไปสี่สี่ห้า สี่สี่สาม ร้อยเมตรสุดท้าย ครบแล้ว เออ
มันดีครับ
ไป
หมดแรง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อไหม
ว่า
ว่าอ้วกเมื่อกี้
ไม่เชื่อ
ใครจะไปอ่อนแอขนาดนั้น
เออ จบแล้วครับ สวัสดีครับ เรียบร้อยครับ
ภารกิจวันนี้
คอร์ดสองพันกี่เที่ยว
สี่
โอ้โห สุดยอดครับ เพิ่มมาจากเดิมตั้งหนึ่งเดิมสามเที่ยว
วันนี้เราลงคอร์ดสองพันนะครับ
กี่เที่ยวฮะ
สี่เที่ยว
อีกแล้วกระซิบอีกแล้ว แต่ก็เหนื่อยนะ
ขำๆสนุกดี
ขำๆเออ เอาพอนิดหน่อยครับ
เหนื่อยพอหมดแรงอ่ะ
เออ อ่ะเดี๋ยวไปกินน้ำก่อน เรียบร้อยครับวันนี้
เรียบ
คอร์ดสองพันคูณสี่
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับทำได้ สองพันคูณสี่เพจ
ต้องทำ
ที่กำหนดไม่เกินเพจห้าก็ไม่เกินจริงๆโอ้โห
ทำได้อยู่แล้วกระจอกขนาดนี้
สุดยอด อันนี้เรามาวิ่งที่สะพานมหาเจตที่เดิม อากาศเย็นสบายยังไม่มีแดดเลยตอนเนี้ย ก็จะเจ็ดโมงยังฟ้า โอ้
มุมเดิม มุมเดิม
สบายสบายน่าวิ่งนะครับ เดี๋ยวหามุมถ่ายรูปกันก่อน แล้วก็คงจะลาทุกท่านไปนะ
นี่ต้องมุมนี้แหละ แต่เพียงเท่านี้
เท่านี้นะครับโอ้ยอาทิตย์นี้มีสองคลิปเลยเนี่ย
โอ้โหให้
สงสารคนตัดไหม
ไม่สงสาร
คนตัดลูกน้องนั่งไปสิบน่ะนั่งตัดกันอยู่น่ะ
โอ้โห ตัดอะไร ตัด ตัดไพ่อะแจกกันอยู่ ป๊อกเด้ง
<laughs> โอ้ย คนอีกคนก็ตามคลิปอยู่นั่นน่ะ
ใคร อ๋อ คุณก๊อฟเหรอ เอาสีลายคลิปอะ
ตามทุก
สีดำสีเงิน
เออ
สีเขียว สีแดงว่ามาเลย เดี๋ยวส่งให้คลิป
เออตามทุกช่องทางผมนี่ก็ อืม ขอพักบ้างแป๊บนึงนะครับ โอเค กับวันนี้พวกเราเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปกันแล้วครับแล้วเจอกันกับคลิปหน้า กับวิ่งเล่น ไปแล้ว บ๊ายบาย